สวัสดีค่ะบรรยากาศขณะนี้คือการลงเรือเพื่อไปค้นหาความรัก ความรักที่เราจะมอบแก่ท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยค่ะ ภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้ สวัสดีค่ะ ดรเนนาปัตพงศ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือดรเนนาปัตพงศ์ค่ะนายกก่อตั้ง แล้วจากนั้นจากนั้นสวัสดีค่ะท่านนายกมัจรีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้นำทีมกันนำทีมกันสวัสดีค่ะเลออนวันเพนฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านสมทรงสวัสดีค่ะน้องคนสวย
น้องยิ้มค่ะ
น้องยิ้ม และคนแข็งแกร่งสวัสดีค่ะ น้องเจียงค่ะ สวัสดีพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านที่เคารพค่ะ นี่คือบรรยากาศค่ะ ท่านคงเห็นสายน้ำซึ่งพระคุณเจ้า สาธุค่ะกำลังมอบของกันค่ะวิชื่นอกชื่นใจค่ะ
สบายดีค่ะ
วันนี้ท่านสมทรงมีความสุขไหมคะ
สุขมากค่ะ
สุขเพราะว่าได้ทำความดีสุขเหงื่อตก
ใช่ค่ะ
เลยค่ะ
โอ้
สุข
ชื่นใจชื่นฉ่ำชื่นใจชื่นฉ่ำค่ะ
สุขมากค่ะ
ติดตามต่อไปค่ะเวอร์ชันสองจะเป็นอย่างไรไปที่แม่น้ำสายนี้สายแห่งความรักปกติแล้ว เป็นแม่น้ำที่เห็นสะพานอยู่ลิบๆค่ะ แต่เมื่อน้ำท่วม ปรากฏว่าตากลายเป็นทะเลค่ะ ติดตามต่อไปว่าจะพบกับอะไรในลำดับต่อไปค่ะ เดินหน้าต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติขณะนี้เราอยู่ที่ หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่น้องๆค่ะ ถ้าสังเกตค่ะสังเกตว่าบ้านแต่ละหลัง บ้านแต่ละหลังจะต้องเป็นบ้านใต้ถุนสูงและมีเรือประจำบ้าน
เออทักใหญ่เลย ทักพี่เพนใหญ่เลยเนี่ยพี่เพนสื่อสาร
โอ้โหลูกๆค่ะ ลูกๆทักทายสวัสดีค่ะลูกๆค่ะอ่านมากว่าจะมอบกันอย่างไร ระวังค่ะโอ้ยสนุกสนานมากเลยค่ะ บรรยากาศสดๆให้ท่านได้เห็นว่าเรา ร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ โอ้ยได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงลูกๆนี่ค่ะท่านได้ยินเสียงลูกๆโอ้ยลูกโอ้ยเนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงลูกบ้านนู้นไหมคะโอ้ยมอบไข่ค่ะ ค่ะมอบไข่ค่ะ ภาพที่ถ่ายอาจจะทำให้ พี่เพนตัวใหญ่หน่อยนึงเพราะว่าดิฉันนั่งอยู่หัวเรือกับนายนายหัวกับนายหัวเรือค่ะ ค่ะโอเคครับแบ่งปันกันค่ะถือว่าวันนี้เป็นการแบ่งปัน แบ่งปันความสุขแบ่งปันมิตรภาพแบ่งปันคุณความดีซึ่งกันและกันค่ะ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการให้การแบ่งปันความเสียสละ และ ทุกท่าน ทุกท่านมีความรักความปรารถนาดีซึ่งกันและกันค่ะ บรรยากาศในขณะนี้ท่านคงจะเห็น การ ถ่ายถ่ายทำ สารคดีน้ำเพื่อชีวิต และในขณะเดียวกันน้ำก็ทำให้เกิด
เอาถุงให้น้องเข้าไปเผื่อจะใส่ข้าวเออนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะท่านคงเห็นบรรยากาศทั่วๆค่ะ สาวๆสาวสวยค่ะ อ่าค่ะนี่คือความปลอดภัย
มันไล่นานไม่ได้
ค่ะนี่คือบรรยากาศที่ท่านเห็นค่ะสวัสดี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 ครับ ที่เคารพค่ะขณะนี้กำลังมุ่งหน้าสู่บ้านหลังที่สองค่ะ นี่คือการไลฟ์สดโอ้โห โอ้โหบรรยากาศค่ะสาวน้อยที่บอกไม้บอกมือชื่อน้องเกียงค่ะหน้าหวานหวานพี่อ๋อดรเนนาค่ะน้อง ยิ้ม ระวังกล้อง ตื่นตันใจค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะน้องเพน น้องเพนนี่แชมป์ว่ายน้ำเลยค่ะ แชมป์ว่ายน้ำแชมป์ว่ายน้ำนี่ค่ะท่านเห็นบรรยากาศรอบๆค่ะท่านเห็นบรรยากาศรอบๆ
บ้านที่จะจะไป
จับภาพจับภาพที่บ้าน นี่คือบ้านบ้านที่เราจะมามอบค่ะชื่นอกชื่นใจ เป็นความตั้งใจ
ข้างๆอยู่ข้างๆได้ไหม
คุณพ่อคุณแม่เชิญค่ะเป็นความตั้งใจที่เราระดมทุนกัน
อุ้ยแล้วเขาอยู่ยังไงมันจะ
กี่นาทีคะท่านคะเราระดมทุนกันแวบเดียว แวบเดียว ค่ะ
ทางนู้นนะคะบ้านเขาพังมายุ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกสโมสรและพิษณุโลกมาทักทายท่านด้วยความ ระลึกถึงค่ะสาธุสาธุค่ะ
ระวังมือนะครับ
ค่ะระวังมือค่ะ ขณะนี้เป็นการมอบค่ะ ค่ะมอบ ค่ะเป็นการมอบให้ สาธุค่ะ
เดี๋ยวตากล้องให้รองเท้าด้วยค่ะนายกฝากฝากให้รองเท้าด้วยให้รองเท้าเผื่อใส่
เป็นการมอบ
เบรกเบรก
เป็นการมอบให้ค่ะโอ้บรรยากาศขณะนี้สนุกสนานมากเลยค่ะ ถ่ายทอดมีไข่ไก่ด้วยค่ะโอ้สาธุค่ะ สาธุค่ะโอ้สาธุแม่คุณแม่ทุนหัวนี่คือบรรยากาศค่ะ บรรยากาศ
ไม่เอาไว้บนเรือเลยครับเอาไว้แจกบนเรือ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆค่ะที่ท่านจะเห็นว่าบุญกุศลที่ท่านร่วมกันสร้างเป็นบุญกุศล ที่ท่านพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะชื่อคุณตาอะไรคะ
โป่ง
อ๋อลุงปอง
โป่งครับโป่ง
อยู่กันกี่คนคะ สองคน น้ำท่วมเป็นประจำทุกปีไหมคะ
ทุกปีครับ
ทุกปี ดังนั้นเราก็จะมาเยี่ยมท่านเรื่อยๆโอ้ค่ะ อ๋อค่ะนี่คือบรรยากาศค่ะ บรรยากาศที่เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ
เอายังไม่ได้ นี่ข้าวกล่องกำลัง ยังไม่ได้เข้ากล่องโยม
โอ้ยขอบคุณ
ข้าวกล่องค่ะ
ท่านอาจารย์มหาภู ศรีครามสาธุค่ะท่านเป็นต้นบุญค่ะเป็นต้นบุญที่เรามา รวมพลังกันค่ะเพื่อครั้งนี้ค่ะ
ได้น้ำยัง
สาธุค่ะสาธุนี่เป็นหลังที่สองโอ้ทั้งหมดวันนี้กี่สิบหลังคะ
วันนี้ก็ประมาณใกล้ๆร้อย
ใกล้ๆร้อยหลังโอ้ยสาธุสาธุ
ตาสู้ๆนะ เดี๋ยวน้ำก็ลง
ก็บิดาเข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้มาไม่ได้มา
ผ่านไป
ไม่ได้มาแต่เขา
ทาน
แล
มีคน
ข้าวเลยนะคะเดี๋ยวมันโดนร้อนเดี๋ยวมันจะบูด
้ ว ค่ะ ต่อ ต่อไปเป็นหลังที่เท่าไหร่คะท่านนายก
ที่สามค่ะ
เป็นหลังที่สามโอ้โหวันนี้อบอุ่นประทับใจต้องขอบพระคุณ สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์เมื่อเช้า
ไปที่ท้ายเรือดำๆน่ะ
แพร่ข่าวให้ค่ะ ว่าวันนี้ ท่านนายกก่อตั้งท่านดรเนนาปัตพงศ์นำทีมมามอบถุงน้ำใจ โดยรอยยิ้มจากท่านนายกมัจจรีสอนสุวรรณศรีท่านเหรัญยิกสมทรงสุภาเดชท่านกรรมการวันเพ็ญสมบัน ท่านกรรมการสายสมรวงเขียวท่านกรรมการคุณสุกัญญาศรีบุญญาไพโรจน์น้องยิ้มโอ้โหทุกคนสนุกค่ะท่านนฤทธิ์ก็สนุกกับการ
ระวังระวังระวังท้ายระวังท้ายระวัง
เห็นไหมได้ยินใช่ไหมคะบอกระวังท้ายดังนั้นวันนี้เรามาเรือสามลำค่ะ ลำที่หนึ่งผลลำที่สองค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้ออกระวังระวัง
ก็ถือเป็นบรรยากาศที่จะต้องมีความปลอดภัยขอบพระคุณทุกท่านค่ะหน่วยงานที่ถือว่ามีความเมตตากรุณา โอ้นี่ค่ะ
รับของด้วยค่ะมารับของด้วยค่ะ
ตอนนี้เราจะมาที่ท้ายเรือค่ะท่านคงเห็นภาพ ที่ท่านประทับใจที่ขออนุญาตเผยแพร่ผ่านทาง YouTube ว่าวันนี้สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลก ได้มา ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะสวัสดีค่ะ
รับของด้วยค่ะ
โอ้ยเป็นห่วงค่ะ
ค่ะ
มาเยี่ยมท่านด้วยความเป็นห่วงค่ะ
ค่ะ
เป็นห่วงเป็นใยค่ะ
อยู่กี่คนครับ
อ๋อเป็นห่วงเป็นใย
อยู่กี่คนคะ
ห้าครับ
ห้า ห้า
โหมีน้องๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะด้วยความห่วงใยค่ะด้วยความห่วงใย
สองชุดครับ
ใจเย็นค่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บ
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่คือการมอบค่ะ
เดี๋ยวเหลืออีกสอง
นี่คือการมอบค่ะส่งกัน
ถุงยังชีพสองชุดครับ
ส่งกันด้วยความค่ะมีอาหารด้วย
น้ำสองแพ็ค
มีน้ำด้วยมีไข่ด้วย
ไข่สองครับสองไข่ไข่สอง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ลุกสิ
อ๋อค่ะ
อันนี้ค่ะ
ยกไม่ไหวค่ะ
ลุกสิ
ลุกขึ้นยกไม่ไหวค่ะยกไม่ไหวเดี๋ยว
ยืน
ของชุดเอาไข่แพ็คนึง
สาธุค่ะยกไม่ไหว ยกไม่ไหว
เขาเขาอยู่
ชุดนึง
นี่นะค่ะ
เอาละค่ะติดตามต่อไปค่ะว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ เราจะไปที่ไหนกันต่อโอ้สาธุค่ะ
สองครอบครัวค่ะเอาสองครอบครัวเหรอคะ
ครับสองครอบครัวครับข้าวข้าวอีกชุดหนึ่ง
สองครอบครัวอีกชุดหนึ่ง
ค่ะนี่คือบรรยากาศที่
โอ้สนุกสนาน
ฉายท่านเห็นสดๆค่ะ
สนุกสนาน
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกมาก
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
โอ้โห ยินดีค่ะ
มากมาก
ยินดีค่ะ ท่านพ่อแม่พี่น้องคงเห็นในเชิงประจักษ์ว่า สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลก
ทำจริงค่ะทำจริงค่ะ
ทำจริงค่ะ
ไม่จกตาค่ะ
ขอเสียงท่านนายกมัจจรีหน่อยค่ะ
เย
ขอ้เสียงท่านดรนัยนาค่ะวิทย์บุม
เย้
ขอเสียงพี่เปิ้ลครับ
เย้
น้องเจียงครับ พี่คนสวย น้องยิ้ม อ่าพี่เพน ร้อน ส่วนกันหนึ่งนิดถ่ายวิดีโอ อ๋อ รถอยู่ปูนเจ้าอุ้ยเห็นไหมคะ ท่านนายกชี้ไปที่รถที่เราจอดก็โอ้ย
ค่ะรถที่เราจอดอยู่นู่นนะคะ
เหมือนมาที่ทะเลเลยค่ะ
อ่าตอนนี้น้ำเยอะนะคะ
แต่เป็นทะเลนา
ตอนนี้น้ำเยอะมากค่ะ
ค่ะเหมือนเป็นทะเลนาค่ะ
แต่เราจะพยายามไปทุก
ทะเลนา
หลังคาเรือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนนะคะ
สาธุค่ะ
ช่วยเหลือเขาได้บุญมากเลยค่ะ
ค่ะสาธุค่ะท่าน
สงสารเขาเขาออกไปไหนไม่ได้ค่ะเขาออกไปไหนไม่ได้เอาข้าวมาให้เขาเขาก็จะได้ทานค่ะ
นี่เป็นการสื่อสารให้ท่านและวิชาชีพจังหวัดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อตั้งครบกี่ปีคะ
สิบปี
สิบปีค่ะสิบปีแห่งความแข็งแกร่ง
เอาสี่ปีพอ สี่ปีพอค่ะ
สิบปีแห่งความแข็งแกร่งที่ท่านดรเนนาปัตตพงศ์ได้นำทีมโอ้โหก่อตั้งได้ยอดเยี่ยม
ท่านสนุกมากค่ะ ท่านด็อกเตอร์สนุกมาก้นะคะตอนนี้
โอ เยี่ยมเลยค่ะ
ดูแต่น้ำนะคะ
ค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะในขณะเดียวกัน
สู้ค่ะสู้ค่ะ
สู้ค่ะบุญกุศลที่ทุกคนได้ร่วมสร้างก็จะเป็น ภาวะปัจจัยนำความสุขความเจริญมาให้กับทุกท่านค่ะขอนมัสการพระคุณเจ้าท่านยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเป็นต้นบุญในพวกเราสาธุค่ะ
ปล่อยมือเลยค่ะปล่อยมือเลย
อนุโมทนาค่ะสาธุ ท่านยอดเยี่ยมเลยค่ะท่านเป็นต้นบุญให้พวกเราค่ะ
สาธุ สาธุ อนุโมทนาสาธุ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ด้วยความห่วงใยประชาชนค่ะติดตาม